ทหารพรานถือเป็นกำลังทหารราบเบากึ่งทหาร ซึ่งลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทย และเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกไทย คนทั่วไปมักเรียกทหารพรานว่าทหารชุดดำนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบกับ Army Defence ย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่เมืองชายแดน
เมืองชายแดน วันนี้เป็นวันที่2ของพวกเราแล้วนะคะ
วันที่ 2หรือว่าอยู่ใน EP ที่2แล้ว
ถูกต้องค่ะ
ก็วันนี้เราก็จะไปที่ บ้านวังด้ง
เฮ้ย อยู่
หรือกรมทหารพรานที่ 14
ที่ไหน โอ้ย เราถ้าอย่างนี้เราก็จะได้ไปดูภารกิจของพี่ๆทหารพรานใช่ไหม
ใช่
พี่ดอยคะแล้วหน่วยเฉพาะกิจที่ป้องกันชายแดนนะคะมีกี่กองกำลังอะคะ
สำหรับปัจจุบันนะฮะก็มี7กองกำลังสำหรับกองกำลังสุรศรีเนี่ยหรือว่ากองพลทหารราบที่9ดูแล3หน่วยเฉพาะกิจแบ่งย่อยเป็น3หน่วยก็จะมีหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า หน่วยเฉพาะกิจทัพพญาเสือ และหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก
โอ้
น้องมีน้องแพรวทั้ง3หน่วยเนี่ยมีการร่วมมือหรือบูรณาการร่วมกันเนี่ย ก็จะมีทางทหารราบหรือทหารเขียว
อ
ที่เราไปมาที่ของกืองพลทหารราบที่ 9ทหารพรานนี่เลยนี่คือพื้นที่ตรงนี้เลย
ม ค่ะ
ตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.
อืม
แล้วก็ในส่วนของราชการในพื้นที่หรือว่า ทางจังหวัดในส่วนราชการต่างๆนี่แหละคือเขาจะทำงานร่วมกัน เดี๋ยวเราไปพบกับผู้การกรมทหารพรานเพื่อฟังข้อมูลที่เกี่ยวกับภารกิจของทหารพรานกันไป
โอเค งั้นไปกันเลย
หน่วยทหารพรานก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกน้องๆก่อนว่า เรา ถูกสร้างขึ้นมาก็คือเราตอบสนองพื้นที่ได้เร็วนะครับเข้าพื้นที่ได้อย่างเร็วแล้วก็จะรู้พื้นที่ มากกว่านะครับ ปัญหาของความมั่นคงเนี่ยนะครับถ้าตามแนวชายแดนที่เราปฏิบัติเนี่ยนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ปัญหาในเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองซึ่งน้องๆคงพอได้ยินมันอาจจะไปคาบเกี่ยวกับ call center ด้วยนะครับก็จะเป็นภารกิจและเป็นหน้าที่ของทหารพรานที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับนอกจากเรื่องของ การหลบหนีเข้าเมืองนะครับก็จะมีเรื่องยาเสพติด นะครับอันนี้ ก็จะมีการตั้งด่านตรวจจุดตรวจเฝ้าตรวจหรือใช้งานการข่าวในการจับกลุ่มนะซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งของกาญจนบุรีหรือทางกองกำลังสุรศรีเนี่ยเรา จับได้ประมาณ50กว่าล้านเม็ดนะครับถ้าจะทะลักเข้าไปในพื้นที่ตอนในนะครับนอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของหนีภาษี
อำเภอสวนผึ้งใช่แล้วบ้านอะไรใครตอบได้ ชัยพลโมเดล ไม่ใช่ไม่ใช่
ตำบลบ้านเก่า
โอเค
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ผู้การสารมากเลยนะคะ
ครับ
ที่แบบมาให้ความรู้กับเด็กๆ Gen Z แล้วก็ให้ความรู้กับพวกเรา
ครับยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ
เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูพี่ๆทหารพรานฝึกท่าที่ใช้ทางยุทธวิธีกัน
คานคืบหรือคานหนอนครับ ได้ครับ เป็นฝาก็จับลากไป เป็นการตรวจดูว่ามีลวดสะดุดอยู่ข้างบนหรือเปล่า ไปได้ เข้าใกล้ฐานปฏิบัติการของข้าศึกแล้ว
กองการเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย เป็นหน่วยทหารที่มีหน้าที่ดำเนินการทดลอง วิจัย สาธิต ผลิต รวมทั้งส่งเสริมงานด้านเกษตรกร เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพืชกรรม และประมง เพื่อสนับสนุนหน่วยทหาร ประชาชน และหน่วยงานราชการอื่น รวมถึงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสามารถปฏิบัติภารกิจอื่นตามที่ได้รับมอบหมายนอกจากนี้ยังได้รับมอบภารกิจในการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอีกด้วย เรามักเรียกทหารพัฒนาว่านักรบสีน้ำเงินผู้ปิดทองหลังพระครับ
เรื่องของงานเกษตรหลักๆ คือพันธุ์พืชกับพันธุ์สัตว์ เราผลิตโค ผลิตสุกร ผลิตพันธุ์ปลาแล้วพันธุ์พืช เพื่อแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่เราไปส่งเสริมอาชีพ แจกให้ฟรีๆ
ทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาดกันแล้วค่ะ ตอนนี้แพลวอยู่กับพี่แนนแล้วนะคะ ซึ่งพี่แนนก็จะพาแพลวท่องเที่ยวในที่นี้ พี่แนนค่ะถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขาจะมาที่เนี่ยค่ะ เขาจะได้เจออะไรแล้วก็สามารถเข้ามาได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาดของเรานะคะตั้งอยู่ที่ ถนน323นะคะทางหลวงหมายเลข323แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของทางกองการเกษตรและสหกรณ์สำนักงานทหารพัฒนานะคะเข้ามาแล้วก็จะเจอกับศูนย์ประวัติศาสตร์ของเรานะคะที่เป็นอนุสรณ์สถาน รำลึกให้กับผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ได้รับความทุกข์ทรมานในการก่อสร้างทางรถไฟนะคะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะที่นี่เราก็จะมีอาคารศูนย์ประวัติศาสตร์พร้อมกับเส้นทางเดินเท้านะคะซึ่งเป็นฐานรางรถไฟเดิมนะคะให้นักท่องเที่ยวเดินชมได้มี2ระยะให้เลือกค่ะ
โอ้ทางรถไฟก็คือเป็นอันเดิมที่เคยอยู่มานานๆที่เขาสร้างกันมาแต่ก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือแต่ว่าเหลือเป็นบางส่วนเนาะก็คือทางรถไฟสายไทยพม่าเนี่ยมันยาวมากมันยาวทั้งหมด415กิโลเมตรเลย
โอ้
นะคะปัจจุบันเนี่ยเขาเปิดใช้แค่บางส่วนนะคะแล้วก็ประมาณ1ใน3นะคะที่เหลือก็คือถูกรื้อออกรวมถึงจุดนี้ด้วยจุดนี้ก็เลยจะไม่ได้มีรางไม่ได้มีรถไฟแล้วแต่ว่ายังมีฐานรางรถไฟเหลืออยู่ที่เดินชมได้นะคะเป็นช่องทางเดินเท้าก็คือตรงนี้นะคะเป็นที่ตั้งของช่องเขาขาดนะคะซึ่งเป็นช่องตัดภูเขาที่ใหญ่แล้วก็ลึกที่สุดเลยที่เกิดขึ้นในระหว่างการก่อสร้างทางรถไฟสายนี้ค่ะ
อื ม อืม ตอนนี้แพลวอยากไปดูข้างในแล้วค่ะรบกวนพี่แนนพาไปดูหน่อยนะคะ
ค่ะก็คือพื้นที่บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของนิทรรศการนะคะที่เวลานักท่องเที่ยวมาถึงเนี่ยก็จะเราจะแนะนำให้มาชมโซนนี้ก่อนเพื่อที่จะได้อ่านเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ
ค่ะ
ประวัติศาสตร์นะคะสงครามโลกรวมถึง ความเป็นมาของการสร้างทางรถไฟ
ที่นี่ก็เป็นอนุสรณ์สถานนะคะ เพราะฉะนั้นฝากนิดนึงสำหรับใครที่มาเยี่ยมชมเนาะเราก็เดินชมด้วยความสงบ
อืม สงบ
นะงดใช้เสียงดังเพื่อเป็นการให้เกียรติกับผู้วายชนแล้วก็สถานที่แห่งนี้ค่ะ
โหแบบขนลุกมากเลยนะเนี่ย
อืม
ไปเดี๋ยวเราไป ด้านนู้นกันต่อไป
ได้เนี่ยลุงดอยเห็นไหมว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเขายังมีหมอนรถไฟที่เคยอยู่จริงๆ
พิพิธภัณฑ์สงครามอักษะและเชลยศึก ตั้งอยู่ที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม ตำบลบ้านใต้ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี สร้างเพื่อรำลึกและเป็นเกียรติให้กับผู้เสียชีวิตในการสร้างทางรถไฟสายมรณะ ซึ่งมีเชลยศึกและคนงานต้องเสียชีวิตในการสร้างเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ใน
เอาล่ะครับ ได้รับความรู้แล้ว เราก็จะมาทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับพี่ๆทหารในจังหวัดกาญจนบุรี และพี่น้องประชาชน รวมถึงสื่อมวลชนในพื้นที่ที่ร่วมพัฒนาวัดชัยชุมพลกันเลยครับ ก่อนกลับที่ขาดไม่ได้ เราก็แวะศึกษาเรื่องราวของสะพานข้ามแม่น้ำแควไปชมกันครับ
สำหรับโครงการ Army Defence ย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่เมืองชายแดนนะคะ
อ่า
ก็วันนี้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นพิธีปิดแล้วนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
สอบถามลุงดอยดีค่ะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้มาโครงการนี้ค่ะ
ว่าไงครับ โอ้โหถ้าบอกว่าถามความรู้สึก ยังไงก็ดีใจนะที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ตามแนวชายแดนของ ทางกองกำลังสุรศรี คือแบบเราได้รู้อะไรหลายๆอย่างเลยคือในสิ่งที่เราไม่รู้ก็คือได้รู้ว่าเขาทำงานยังไงปฏิบัติงานแบบไหนและยังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ว่าสงครามเก้าทัพคืออะไรและเป็นสงครามที่ใหญ่ที่สุด ของประเทศไทยที่ได้เจอมาและเป็นสงครามครั้งสุดท้าย โอ้โหดีใจมากครับ
ค่ะ
ขนลุกเลยนี่
<laughs> สำหรับตัวแพรวนะคะ ก็รู้สึกดีไปหมดทุกอย่าง
อ่า
เพราะว่าโดยเฉพาะด้วยความเราเป็นทหารเนาะ
อ่าใช่
แล้วเราได้เห็นเยาวชนน้องๆอะค่ะ ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้วิถีชีวิตของพี่ๆทหาร โดยเฉพาะพี่ๆทหารที่เขาทำงานตามแนวชายแดน
ใช่
คือมันน้อยมากๆที่เราจะมีโอกาสแบบนี้
ครับ
แล้วน้องๆได้มารู้ได้มาเห็นได้มาดูว่าพี่ๆเขาปฏิบัติงานกันจริง ๆ เป็นยังไงรวมไปถึงโครงการต่างๆ ที่เราเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนทั่วๆไปด้วยค่ะ
ใช่
ก็รู้สึกดีมากๆที่เราทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วน้องๆได้เข้ามาเรียนรู้เยอะเลยค่ะ แล้วบีล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้คือแบบอย่างบีอ่ะเป็นคนภายนอกเนาะอย่างพี่แพรวพี่ดอยอ่ะยังเป็นทหารใช่ไหมคะยังพอรู้ว่ากิจการทหารนะเป็นยังไงบ้างแต่คืออย่างบีไม่รู้เลยว่าทหารทำอะไรบ้างตามแนวชายแดนอย่างเงี้ยพอเราได้มาเห็นได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาเห็นน้องๆค่ะได้มาแบบ รวมกันทำกิจกรรมร่วมกันแล้วเขารู้สึกสนุกอย่างเงี้ย เรายิ่งแบบปลื้มมากเลยแล้วตัวเองก็แบบดีใจมากที่แบบเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ค่ะ
อ่า
สำหรับตัวแพลเองก็ในส่วนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ก็จะเอาสิ่งต่างๆที่เราได้รับเนี่ยไปใช้ในเรื่องของโซเชียลมีเดียเราก็จะได้เป็นการใช้โซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นการเผยแพร่ คือตัวแพลเองก็จะทำเรื่องของการเผยแพร่ภารกิจพี่ๆทหารอยู่แล้ว ในวาระนี้ก็ได้มีโอกาสมาชายแดนทางฝั่งตะวันตกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่เราไม่ค่อยได้รู้กัน
อ่าใช่ครับ
ก็วันนี้ได้รู้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปเผยแพร่โดยเฉพาะเรื่องของพี่ๆทหารพรานกรมทหารพรานที่14นะคะ
โอ้โห
อันนี้ว้าวมาก
ว้าวมาก
บีล่ะคะ
ก็คือจะเอาไปเผยแพร่ ใน ด้านการท่องเที่ยวแหละค่ะเพราะว่าอย่างหลายๆที่ที่ไปกันรอบเนี้ยก็คือบีเคยมาแล้วนะคะแต่ว่าบางจุดบียังไม่รู้ เรื่องประวัติศาสตร์ขนาดนี้พอตอนเนี้ยได้รู้ลึกรู้จริงกันแล้วแล้วก็ได้รู้ว่าหลายๆที่อ่ะเป็นพื้นที่ของทหารทหารเป็นคนดูแลอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งแบบอยากไปเผยแพร่ให้กับประชาชนทั่วไปได้รับทราบบ้างค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเรา3คนก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆสำหรับ Army Defence ย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่เมืองชายแดนมากๆนะคะแล้วเจอกันใหม่สำหรับทริปหน้า
คลิปหน้า
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณโครงการ Army Defence ค่ะที่ทำให้หนูได้มาพบเจอสิ่งใหม่ๆต่างๆที่หนูไม่เคยได้พบเจอเลยค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทหารที่ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะขอขอบคุณค่ะ
ผมรู้สึกชอบแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Army Defence ที่ได้เปิดโอกาสใหม่ให้กับคนรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ
อยากขอบคุณท่านผบที่ให้งบในการจัดการกิจกรรมแล้วก็ขอบคุณพี่อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็พี่ทหารทุกคนที่คอยดูแลตลอดระยะการเดินทางค่ะ
ก็มีคำพูดอยู่คำหนึ่งคือว่าเราได้สร้างจุดขึ้นมาหนึ่งจุดบนกระดาษ เรื่องมาคือเราสร้างความรู้ขึ้นมาแต่ละจุดแต่ละจุดนั่นคือการเรียนรู้แต่ละอย่าง ไปสร้างจุดบนกระดาษขึ้นมาพอถึงโอกาสที่เหมาะสมแล้วเนี่ยความรู้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเรา เห็นไหมถ้าเกิดเราทำศึกษา มีประสบการณ์มากขึ้นเราจะเกิดจุดต่างๆเกิดขึ้นมาก เราก็จะเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นเขา ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนขอบคุณ
โครงการ Army Defence ย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่เมืองชายแดน ขอขอบคุณหน่วยงานราชการในจังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรีทุกๆหน่วยงาน ที่ให้การสนับสนุน สำหรับผู้รับชม อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆ มีประโยชน์ในโครงการอื่นๆ ของกองทัพบกต่อไปนะครับ วันนี้ Army Defence ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ